หวัดดีครับผมฟังพรฟังพรครับนี่วันนี้หานงอกนะครับ กลายเป็นว่าว่าเราไปตัดไม้ไผ่เด็ดสวนลุงคำนึงเลยไม่เซ็ตเพื่อนๆแถมยังหอกมาแล้วนะ นี่หอกมาสองเสาลาว <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เราตามไปตัดไม้ไผ่เด็ดสวนลุงคำนึงลาวอะไรครับไปแลกเคล็ด เกล็ดความรู้ดีๆเคล็ดลับนะครับในสวนไผ่ลุงคำนึงเดี๋ยวเราคอยตามเลยว่าเห็นยังคำถามมาจากเพื่อนๆทางบ้านเลยนะ ว่าไม้ไผ่นี่ถ้าว่าปลูกเลยระยะมันเนี่ยควรจะห่างสักกี่เมตรอ่าปลูกแล้วกี่ปีจ่ายการได้เดี๋ยวเราไปคว้างอาจารย์คำนึงลาไว้คว้างกับผม เอานะครับนี่เราก็ถึงมานะสวนไผ่ลุงคำนึงนะครับอ่าพอดีไม่พ่อหมาอื่นลาวถึงกับประกอบกับว่าเพื่อนๆมีคำถามมานะครับนะใต้คอมเมนต์หลากหลายช่องทางนะครับอ่าเกี่ยวกับการปลูกไผ่เพราะว่าบางคนตอนนี้ในคอมเมนต์นี้อ่าปลูกไปแล้วสิบรายกันยังนะครับนะปลูกไปแล้วห้ารายก็มีเดี๋ยวเรามาตามอาจารย์คำนึงกันนะครับว่า คำถามที่เพื่อนๆถามเนี่ยเดี๋ยวผมตามให้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อืมมี มีคำถามครับอาจารย์ จากคลิปที่เราลงไปแล้วนะ
อืม
มีคำถามว่าไผ่เนี่ยระยะการปลูกเนี่ยที่เหมาะสมเนี่ยอาจารย์มันแบ่งชนิดไม้หรือว่าปลูกเหมือนกันทั้งเพ
ไม่เหมือน เอ่อข้าวหลามเนี่ยเตะปลูกมาแล้วข้าวหลามมีสามคูณสามจะดีที่สุด
อ่า
หรือว่าสามคูณสี่ อ่าดีที่สุดแต่ถ้าเป็นตั้งหมุนนี่หกคูณหก
อ๋อครับ
แต่ถ้าเกาดาวเนี่ยเอาห้าคูณห้าผมมันจะวิ่งแต่ช่วยเพราะเราต้องการความยาว
นะ
ตั้งหมุนนี่เอาความแข็งแรง ถึงตั้งหมุนก็จะก่อใหญ่
อ๋อครับ
ก่อใหญ่ตาหกคูณหกนี่ก็ไอ้นี่สี สีตรงนี้พอเราไปทำอย่างอื่นนะ
อ๋อ
ดินไม่ดี อ๋อและพื้นที่ดินลามถ้าดินไม่ดีก็ที่คุณที่ก็ได้ทั้งหมด
อ๋อครับ
แต่ถ้าดินดีอันที่คุณที่ไม่ได้มันใหญ่เหมือนในต้นยางตัวถานวลใหญ่
อ๋อถึงถ้าเป็นพวกตระกูลเดียวว่าไปกินน้อยครับอาจารย์เหมือนกิมซุง
โอ้
บงหวาน
กิมทุ่งนี้แปดคูณแปด
อ่าครับ หนึ่งไฟบงหวานอาจารย์
ไฟผงหวานแหลกนี่เขาปลูกอยู่ สองเมตรห้าคูณห้า
อ่า
ห้าเมตรหรือว่าสองเมตรห้าคูณสี่แต่ว่าไอ้นั้นก็แทงน้อยอย่างเดียวแทงน้อยจนว่าไม่ให้มีตอนมันมากๆก็ไอ้ปลูกไอ้แนนไอ้บงหวานไอ้หวานเพชรน้ำผึ้งอะไรก็นี่
อ๋อ อ๋อ
ผมเคยปลูกตรงเนี้ยอ่าแน่นๆเลยแต่ก็แตงก่อสวยๆ
หอยนี่คือสำหรับว่าเราต้องการน้อนี่พอเราแต่งอยู่แล้วอาจารย์นะ
อ่า
ถึงแต่ว่าใช้ลำนี้เราต้องการมันย่อย
ทำไงแต่ว่าแล้วแต่ชุดใกล้ชุดมันนะ
อ๋อ
ก้าวดาวนี่ถ้าว่าห้างเกินเนี่ยหล่อมหมด
อ๋อ
นี่ของผมที่กลางนู้นเล่นมาที่หล่อมอยู่ของปลูกแต่อย่างเดียวหล่อม พอมันไม่มีอะไรไปยุ่งอ่าแปลงตรงนู้นผมปลูกหากูนานี่ไม่มีหล่อมเลยแล้วช่วย
อืม
ไอ้นู่นไรหนึ่งตรงตรงนี้ก็ปลูกแนนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเล่ตีแนน อันนี้ก็นี่
อ่านะครับ นี่ก็คือคำถามนะว่าเพื่อนๆสรุปแล้วไม่เหมือนกันนะครับนะ
ไม่เหมือนกันอ่าบางคนบอกว่าเท่านั้นบอกว่าเท่านี้แล้วแต่คุณเลยแต่ถ้าผม
อ่า
แต่ผมวิจัยมาแล้วคือไผ่เนื้อลามเนี่ยถ้าปลูกไอ้ห้างบานเยอะปะเนี่ยครับแล้วก็ไม่รู้
อ๋อ
อ่าปลูกไอ้เนนนี่ก็ว่ามันยาวกับมันยาวจริงแต่รู้มันบางไม้ไผ่ข้าวลามเราต้องการความบางเพราะว่าเราลามใช้เวลาลามใหญ่ๆ อ่าก็เลยสามคูณสามนี่ที่ผมปลูกแล้วนี่ช่วยครับช่วยมาก
ถึงแต่สมมติเราปลูกในสวนยางเนี่ยอาจารย์เราไปใช้ที่หลังหรือว่าใช้โพรงกันอะไรมันดีวะอาจารย์
ยางอ่าประมาณสามปีแต่ได้ปลอมยางมันยางโซมันไม่ได้โซไปไม่ได้ไอ้ยางขึ้นสามปี
อ๋อ
ใบเกือบจะชนเราใช้ไม้ไผ่เข้าไป อ่าพอใช้ไผ่ข้าวหลามเข้าไปนี่พอไม้ไผ่ข้าวหลามนี่สามปียางได้หกปียางอย่างที่ไปได้ไม้ไผ่ตัดได้แหละ
อืม
อ่านั่น
อ่านี่นะครับคำถามแรกนะนี่คือระยะห่างอ่าเดี๋ยวคำถามที่สองเราก็ไปตามตรงนู้นตัวเดียว อ่านะครับนี่อาจารย์กำลังตัดแล้วนะถึงนี่คำถามที่สองครับผม คำถามที่สองเนี่ยเขาถามว่าการนำไปใช้งานของไผ่แต่ละชนิด อ่าใช่อายุกี่ปีครับอาจารย์
ไอ้มันขึ้นน้องมานี่สี่ปี
อ่าตั้งแต่ปลูกนะ
ไม่ใช่คือก็ว่าตั้งแต่ปลูกกันได้อ่าประมาณสามปี
อ่า
ในสามปีนี่คือที่นี่น้องมันเริ่มใหญ่
อ่า
อ่าพอสามปีมันตอนเล็กๆแต่เต่านี้แต่เต่านี้อยู่แต่พอน้องขึ้นเต่านี้ อ่าอายุสามปีของตอนเนี้ยตอนเนี้ยอายุสามปี
อ๋อ คือนี้ไผ่เก้าดาวหรือว่าถูกไผ่
เก้าดาว ไม่เก้าดาวสร้างมูลนี่สองปีก็จ่ายได้เลย
อ๋อ อ๋อนะครับ
แต่เก้าดาวนี่สามปีเก้าปีห้าปีหกปียิ่งดี
อืมถึงส่วนใหญ่เลยอาจารย์ที่เขาว่าไปทำโครงสร้างที่แบบ จับจับเลยแต่ว่าไปลงเลกเกอร์แบบอาคารแบบรีสอร์ทนี่เขาใจไม่อายุกี่ปีอาจารย์
อ่าไอ้นุ่นใหม่อายุนี่สามปีก็จะได้พอเขาโจเดี๋ยวถึงก็เจนำยาเขาเรียกว่าอัด
อ๋อ
อัดไอแรงดันสูง
อืม
อัดแรงดันสูง ถึงกับน้ำยามันเข้าไม่ได้ครับน้ำยานี่จะเข้าในเนื้อใหม่เนี่ย เขาที่ไม่โมโมดอมแรงดันนะ
อ๋อนี่คือเก้าดาวนี่อายุสามปี
อืม
สร้างมนนี่สองปีก็เริ่มจะได้เลย
อืม
ถึงถ้าเป็นไผ่ก็ล้ามกับแดงก็อาจารย์
เอากาวล้างกาวแดงแปดเดือน
อ๋อแปดเดือน
แปดเดือนนี่สวยพอดีติดเชื้อดีพอยอดบานห้าม
คือแล้วไงว่าเราเอาไปใช้ได้เลยตั้งแต่ปลูกว่าพันนั้นนะ
ใช่ได้เลย อ่าตั้งแต่ปลูกออกมาตั้งแต่ปลูกกันสามปีเลย
อ๋อสามปี
สามปีนี้เพราะว่าโน้ขึ้นมาคือโน้แต่ขึ้นนั้นอายุแปดเดือน แต่ว่าสามปีเริ่มตัดได้เหลือก็ลำไหนก็ได้
อ๋อ อืมตั้งแต่ปลูกมาอายุเริ่มเข้าสามปี
อืม
เริ่มเลือกตัดได้เลย
เหลือกตัดได้
อ่าสำหรับไผ่ข้าวหลาม
ตำแหน่งไหนก็เอานั้นเอาก่อน
อ่านะครับ
ยิงตัดยิงมันยิงน้อมาตาเว้นก่อนไหนที่เราไม่ตัดก่อนนั้นจะไม่น้อไปเนี่ยลำย่างอะไรแต่หน่อยน้อขึ้นเมื่อกี้น้อแต่ตาว่าก่อนให้เราตัดเกือบเม็ดก่อไปเลยอัน
อ๋อ อ๋อ
น้อขึ้นเกือบยี่สิบ อ่าก็ดีของไฟเนี่ยลำ
อืม อ่านี่นะครับก็คือคำถามที่สองนะที่ว่าเพื่อนๆถามมานะครับสำหรับอายุการปลูกแล้วนำไปใช้งานนะครับผมนี่อาจารย์ครับ จากประสบการณ์นะเพื่อนๆนะเมื่อกี้รายอาจารย์นี่ตั้งหมดตั้งปีนี่ที่ปลูกไป
หก ตรงนี้หกรายไฟรวม อ่าอีกแปลงในหนึ่งรายมันเป็นเก้าดาวเม็ด
อ่า
แล้วไผ่ข้าวหลามนี่มีอยู่หกรายข้าวหลามอย่างเดียวหกราย
อืม ถึงแปลงนี้นี่ปลูกมากี่ปีเลย
แปลงนี้รวม โอ้ยแปลงนี้ สิบปีห้าสาม
อ่าแปลงนี้ปลูกปีห้าสามนะครับเพื่อนๆ
ห้าสามแต่ว่าไอ้ตั้งไอ้ไอ้เนี่ยเพิ่งปลูกได้ห้าปีนี้ ไอ้เก้าดาว
อ่าเก้าดาวนี่ได้ห้าปีคือแล้วไงว่าจากประสบการณ์ล้วนลุงคำนึงว่าปะนั่นเลยครับนะ
ปลูกมาบางชนิดยันไผ่เพชรไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งไผ่หวานกินดีมัน ตันถุ่มเม็ดเลยบ้านเราขายไม่ได้
อืม
แต่ว่าตอนนี้เขากำลังฮิต
อ่า
แต่ของเราก่อนถุ่มได้เลย
อ่าผลของเราผลใช่ไหม
ก่อนแล้วครับแต่ไม่ปลูกเลยไม่ปลูกเลย
ถึงเพื่อนก็ เพื่อนก็เพิ่งมาเริ่มมิตรกันตอนนี้
อ่ะ
ถึงตอนนี้ยังขายได้นะ
พอปลูกแล้ว มันเป็นปีละอุ่นมันกันน้อใหม่แต่ว่าก่อนึงว่าคิดเป็นเบียร์มันจะไม่กลุ่มถ้าว่าเราปลูกภาคใต้
อ่า
แต่ถ้าภาคกลางเนี่ยเขานิยมกินหน่อไม้ไผ่หวาน
อืม
บ้านเรานี่ปลูกไผ่หวานป้าไปให้ก็เขาไม่เอาเขาบอกว่าหน่อไม้ทำไมคมไม่ร้อย
อ่า อ๋อก็จบไปป่าบางว่าบ้านเรา
อืม ไผ่ป่ามากว่าถึงตาเคยกินดีปลูกกอช่องกอนั่นแหละก็ไม่ดูเลยไม่ต้องปลูก
อ๋อ อ่าถ้าปลูก
ถ้าคิดไว้ปลูกไว้กินเนี่ยปลูกว่าเดี๋ยว
ปลูกแหลบด้วยมากไปเลยนะจ๊ะนะ
ปลูกแล้วปลูกไว้มากไปเลย
นี่ก็คือเนี่ยเพื่อนๆ ตันแล้วก็แข็งนะครับเพื่อนๆ นี่ไผ่กาวดาวนี่เพื่อนๆเอออย่าเดี๋ยวเหยียบเลยแน่มันก็ดิลูกเกือก นี่เลยผมเออ ได้รู้เลยผม มือได้รู้เลยครับนะ ไอ้ยะจะเดินเกลือกๆไม่ได้นะเดี๋ยวใช้เกือกบางๆมาถึงเดี๋ยวเหยียบแน่มันนี่รู ปวดไปเลยเพื่อนๆไอ้ยะอันนั้นเดี๋ยวอาจารย์คำนึงเทือนก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวเหยียบระระนี่มันก็มาลูเกือก อ่านี่วิธีการหลีกเลี่ยงการเผา อ่าสูตรของลุงคำนึงก็คือทำอะไรครับอาจารย์
ทำระบบเพอร์มาคัลเชอร์
อ่า
ให้มันปลุกอยู่ตรงนี้เลย
คือแรงว่าเอามาล้อมล้อมไว้ถึงแง่ไว้
เอ่อถ้ายังไม่กู้เอาล้อมมาถึงไงว่าออกแบบเสร็จแล้วก็แง่ปั๊มแล้วก็ค่อย เอ่อให้มันปลุกแล้วก็ปลูกเอ่อพวกน้ำเต้าขี้ปลาขึ้นไปบนนึงก็ว่าผืนกลุ่มได้กลุ่มบนนี่สองปีนี่ขึ้นไปเปื่อยปุดเลย
อืม
สองปีแล้วก็เป็นปุ๋ยดีล่ะ
อันนี้คืออาจารย์ไปสาธิตทำไว้ที่อุบลแล้วนะ
ที่อุบลแล้วก็ที่อุที่อุบลถ้าจะ เจอกันที่อุบลวันที่ตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบเก้า
มีหน้านะอาจารย์นะ
ที่อำเภอวารินชำราบ เรื่องการทำเพอร์มาคัลเชอร์ ที่สันติอโศก สิบวัน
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 อ๋อถึงกับเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยไหมแหละทีนู้
เรียบร้อยแล้วมีคนเข้าอบรมประมาณเจ็ดสิบคน
อืม ใครที่ว่าอยู่ใครที่อยู่โซนอุบลราชนี่ก็ไปได้นะครับไปได้
ไปช่วย ศึกษาดูงานแล้วก็กินฟรีอยู่ฟรี
อืม นี่เชิญชวนนะครับใครอยู่แถวนู้นไปเรียนรู้การทำเพอร์มาคัลเชอร์นะ โดยหลีกเลี่ยง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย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 คือ โกงไว้แบบนี้นะครับแต่นูใช้วิธีการขุดใช่ไหมอาจารย์
อันนี้
ใช้วิธีการขุดแล้วก็เรียงไม้นะครับ ให้มันผุพังเลยครับปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะครับผม นี่ก็คือการทำเพอร์มาคัลเชอร์นะครับผม เพื่อนเพื่อน ไหลน้ำตะ นี่ไผ่กาวดาวนี่ดึงเคลือกเคลือไม่ได้เพื่อนๆนะน้ำขนาดระเลยยังอยู่ฮิตเดียวนี่ก็บาดมือได้เลยครับว่านี่วันนี้ไม่ได้พาเครื่องบูทมานะเดินไปอืเหยียบมาครับว่าไอ้ยาตามไอ้ไผ่ได้แรงเลย โตก็เจ็บเลยเพื่อนๆ นี่นี่คือ ไม้ลักงัว
รักมากเลยนะ
<laughs> นี่คือไม้ลักงัวเพราะว่างัวเข้ามากินอ่าต้นแตง ต้นตัว นี่อาจารย์คำนึงต้องตัดไม้ลักงัวนะครับนะ เข้ามาขึ้นเดียวนี่อาจารย์นะ
เอาเนี่ย
ขึ้นเดียวมาก็มายำปานจะเม็ดนี่นะ ก็เลยต้องจัดสร้างมุนให้ไป นี่ทั้งวันนี่ถ้ากูนไว้เพราะนี่ทางมนก็เปรียบเป็นไม้แข็งอะไรเนี่ย แข็งกลางแข็งนัดแข็งอะไรนี่
อ่า แข้งกลางแข้งกลาง
อ่าจัดเป็นไม้แข็งกลางนะ
นี่
นี่เวลาแห้งก็เลยเพื่อนๆเออทำไม้เกี่ยวจับละคุณรุ่นจองเกี่ยวเปล่า อ่า นี่คือข้อดีโลกไว้ริมรื่น
โดยเฉพาะพวกโรงเรียน
อืม
ตัดทุกคนไว้ตัด พวกตั้งมูลไว้
ไว้ตั้มไม้
มาดูแล้ว
ไม่ใช่แต่ในโรงเรียนแหละโรคกล้วยหอมก็คือ กล้วยหอมก็ใช้มาก
อืม อันนี้
โรคกล้วยหอมนี่คือต้องใช้ไม้ค้ำนะเพื่อนๆ
เนี่ยลักงวดทำไมเนี่ยนะลักงวด
อ่านี่ไม้ลักงัวนะเพื่อนๆนะ
ลักวัว อ่าพอ พอดีไหมลูกงวดทำเรื่องพอเสียระวังตุ้งไม่ตา
อืม เพราะว่านี่เอาไปตั้งกี่การเลยใช่ไหม
อันนี้
ข้อเสียก็คือเนี่ยจะโหลดมากันเลยเนี่ยตัวก็น้ำไม่พอนี่
ไม่เนี่ยเราทำบ่อยครั้งส่วนเราไปถึงเนี่ยมาตัดเนี่ย เดินไปไหมมาตัดเฉยๆนี่ ถามว่า เราเราจะขายได้ไหม เราขายวันไหนก็ได้ อ่าถ้าเป็นลูกผลไม้เนี่ยต้องขายให้เร็วเพราะมันหนาว แต่ไม้ไผ่เนี่ยเราวันนี้ขายวันนี้ไม่ได้ขายขายต่อเจ้าต่อเจ้าไม่ได้ขายขายต่อเรือวันนั้นเราขายได้ ขายปีนี้ไม่ได้หรอกขายปีหน้าบางคนว่าขายเคยขายเคยจากเดียวจ้ะ นะก่อนทุ่มซะก่อนนี่
นี่ก็เรียกว่ายังของอยู่ในสต็อกตลอดจ้ะนะ
อ่านี่คือในสต็อกนี้เทียบ
อ่า เราอีกขายตัวใดก็ได้
อ่า
ถึงเวลาธุระก็หายเดียว
เออพอที่นี้พอไปถึงทำไมลักงัวเสร็จแล้วก็ปลูกถั่วกับบวบตัว
อ่าฟ้า
นั่น จำเป็นต้องให้วางไว้นี่อย่าไปทำอะไรนะ ลูกงัวกินไม่แล้วน้องของเดี๋ยวปลูกสวยๆหน่อยพอไปถึงท่อกับท่อเลย
มิ อ่า
วิทวิท แต่ไม่รู้ทำมือ
คือแรงว่าปล่อยเห็นทุกเหยียบกันมาก็ว่าเซ็งเลยวันนั้นนะ
ทิ้งเลยรดน้ำ ใช้ปุ๋ยยิ้มแล้วยิ้มลาวยิ้มแล้วยิ้มลาวแตงออกดอก
อ่า พอยกขึ้นหัวเจ้าเล็กเจ้า
อ่าเนียนแจ๊กแจ๊ก
ปกติเราใส่กี่หัวโลกนะแต่ว่าตีนมันไม่เอา
อืม แมว
ปล่อยเอาตัวว่าอยู่ในตาดู
อันนี้ นี่ตีหัวเปล่าๆ
นี่ตีนหัวเปื่อยก็ไม่เปื่อยถ้าเปื่อยกันได้ นี่ร้อยตีนหัวเราเราก็ดอยอยู่ในป่าแตงจาน หันแต่ว่าตีนหัวอยู่ในป่าส้มม่วงโอเคได้ทั้งอีก
อ่าตีม่วงโยนไปป่าต้นม่วงป่านี้ลบไปลบไป
นี่เลยตีนหัวอยู่ในป่าแตงกับป่าถั่วจานไม่ปานติดเดียวเพื่อนๆ
วิทหูแดงเลยมาถึงตรงนี้เนาะ
ไอ้ยะปวดหัวเลยปะนี่นะ อันแต่ว่ามุกหัวหูหัวอยู่ในส้มม่วงกันก็ได้
นี่พอไปบอกเจ้ามันก็ว่าเออเบอร์ลำแล้ว นึกว่ามันไม่มาลูกมันลูกมัน
อ่าเราตกลงโลกมันมาเอง
อ่าลูกมาเอง
เอ๊ะเก่งโลกก็ได้ใช่
อันตลกเจ้าก็มาหรือแม่ไม้มาแค่ได้
เออนี่แล้วโดนโลกหัวดิติ้งเลย ไม่บ้านกับมันนี่ ไอ้ยะ นี่แต่ว่าถ้าโลกหัวใช้นางก็ได้กันได้นะ ชาตินี่ไม่บ้านไม่บ้านโลกหัวอยู่ในป่าตัวก็ป่าแตงไม่บ้าน แต่ป่าส้มม่วงปานเด้อ นี่คือเตมาของร้อยตีนหัวเพื่อนๆนี่ถ้าตีนหัวอยู่ในส้มม่วงมันจะคำนึงว่าปานนะ นี่ม้วนเมี่ยนอยู่ในป่าสวรสป่าแตงเรียบร้อยครับเพื่อนๆฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ๆกับเพื่อนๆได้รับทราบครับผม